เมโร่ ซนมากเลยเนี่ยเมโร่ เดี๋ยวกิ๊กไม่ได้เอามะนาวไปกิ๊ก มะนาวมะนาวไม่ได้เอาไปด้วย เดี๋ยวกันเอาอีบอกเดี๋ยวปิ๊กไปเอามะนาวกันแล้วเดินไปบอก เอาเอาเมโร่ไปเดินเล่นบอก ไปก็ไปเอามะนาวกันไป
เดินไปเอาบอล
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวถ่ายอันถ่ายเมโร่ให้เสร็จก่อน เก็บสักสองนาที ถ่ายภาพเมโร่วันที่ วันนี้วันที่ได้อะไรนะ วันนี้วันที่สิบสิบอะไรสิบหกก่อน เดี๋ยวก่อนแป๊บเมโร่วันนี้ เมโร่